สวัสดีครับ อยู่ที่นิวยอร์กนะครับ ไม่มีที่ไหนเหมาะจะเปิดคลิปนิวยอร์กมากกว่า Times Square แล้วนะหลายคนอาจจะไม่เคยชิน Times Square ตอนกลางวันนะครับเพราะคนส่วนใหญ่จะมาตอนกลางคืนตอนกลางคืนคนเยอะมาก ก็เลยเลือกมาที่นี่ตอนกลางวันนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะพาเที่ยวนิวยอร์กแบบเร็วๆนะครับเราอยู่ที่ย่านมิดทาวน์นะครับ แล้วก็นี่เช้าค่อนข้างเช้ามากเห็นว่าคนยังน้อยอยู่นะฮะ Times Square เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ผมมานะครับ ป้ายเนี่ยไม่มีป้ายที่เป็นเรียกว่าเป็นอนาล็อกเหลือแล้วเนาะเคยยังเคยเห็นป้ายอนาล็อกสมัยก่อนนะเดี๋ยวนี้เป็นดิจิตอลหมดเลยตอนกลางคืนสวยมากนะครับ เริ่มต้นเลยนะที่ Times Square นะครับ เคยทราบไหมครับว่าป้ายโฆษณาหนึ่งอันบน Times Square เนี่ยนะฮะ ราคาเท่าไหร่นะครับต้องบอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าป้ายอยู่ตรงไหนแล้วก็ขนาดแค่ไหนนะครับแต่ว่าราคาแพงมากๆตั้งแต่ ห้าพัน ดอลลาร์จนถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์เลยนะครับนี่คือราคาสำหรับหนึ่งวันเท่านั้นนะครับและป้ายโฆษณาที่ใหญ่ที่สุดและแพงที่สุดใน Times Square คือหน้าจอขนาด หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ตารางฟุตนะครับอยู่ที่ หนึ่งห้าสามห้า Broadway นะครับซึ่งมีความสูงเท่ากับตึกแปดชั้นนะครับ Summit One Vanderbilt นะครับ ตึกนี้เพิ่งเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เองนะครับเป็นตึกที่สวยงามมากๆเลยนะฮะแล้วก็ชื่อเหมือนกับมหาวิทยาลัยที่ผมเรียนด้วยนะครับ ตึกนี้เนี่ย มีจุดชมวิวนะครับที่สูง สามร้อยหกสิบแปด เมตรแล้วก็เป็นดาดฟ้ากลางแจ้งที่สูงที่สุดเป็นอันดับสองของนิวยอร์กนะครับเขาใช้ธีม Immersive Art Experience นะฮะซึ่งเป็นคำที่ฮิตมากนะครับในช่วงนี้ก็คือว่า เป็นนิทรรศการที่ทำให้ผู้ชมได้มีส่วนร่วมกับงานศิลปะไปด้วยไม่ใช่แค่ดูอย่างเดียวนะครับ ซึ่งจะบอกว่าตึกเนี้ย ถ้าใครเป็นคนชอบถ่ายรูปนะฮะโอ้โหคือมันสวยมากคือมันมีมุม แปลกๆตัวกระจกตัวพื้นตัวฟิล์มที่เขา wrap แล้วก็ตัวนิวยอร์กเองที่มาจากหลากหลากหลายมุมเนี่ยนะฮะ สวยจริงๆนะครับคือเอาจริงๆเนี่ยสมมตินอนลงไปบนพื้นแล้วมองขึ้นไปบนบนเพดานมันไอ observation มันประมาณสามชั้นเนี่ย มันจะมีแบบมุมมองอะไรที่แบบแปลกมากๆนะครับ นิวยอร์กในวันที่อากาศดีเนี่ยน่าเดินมากๆนะครับนิวยอร์กก็เป็นเมืองเหมือนเมืองใหญ่ทั่วๆไปนะฮะมี แบบมีทั้งด้านที่สวยงามแล้วก็ด้านที่ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะทริปนี้ยังไม่เจอ homeless เยอะแต่ว่ายังไม่ได้ไปตรงแหล่งที่คน homeless เยอะนะครับแต่จริงนิวยอร์กมีปัญหาทั้งเรื่อง homeless ทั้งผู้อพยพต่างๆล่าสุดก็เพิ่งมีการ ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเรื่องผู้อพยพไปนะฮะ นิวยอร์กเนี่ยเป็นเมืองที่ มีความแบบ diverse ของชนชาติเยอะมากๆจริงๆนะ คือถ้าเกิดว่ามาดูร้านอาหารที่เนี่ยพบว่ามีร้านอาหารเกือบเกือบทุกชาติเลยนะแล้วก็เวลาเดินตามถนนเนี่ยจะได้ยินภาษาแบบ ที่เราไม่เคยได้ยินที่ไหนเยอะมากนะฮะเอาจริงเนี่ยได้ยินภาษาอังกฤษประมาณสักครึ่งเดียวมั้งที่เหลือเป็นภาษาอื่นนะฮะ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับนิวยอร์กคือสถาปัตยกรรมนะที่นี่มีตึกที่แบบสมัยใหม่มากๆนะฮะแล้วก็ตึกที่แบบ เป็นตึกที่เก่าเนี่ยผสมกันได้เป็นอย่างดี
แล้วก็จริงๆเนี่ยอีกเรื่องนึงที่เวลาเราเห็นที่นิวยอร์กก็คือเป็นสัญลักษณ์ก็คือแท็กซี่ของนิวยอร์กแท็กซี่ของนิวยอร์กเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าแม้ว่าเราจะเห็นปุ๊บแล้วนึกถึงนิวยอร์กเลยเพราะมันเป็นไอ้สีเหลืองเนี่ยนะครับแต่จริงๆรถแท็กซี่สีเหลืองเนี่ยไม่ได้มีแหล่งกำเนิดจากนิวยอร์กนะครับแต่ว่ามันมีที่มาจากบริษัท Yellow Cab เดิมทีอยู่ที่ชิคาโกนะฮะอ่านะครับเป็นหนึ่งในบริษัทแท็กซี่ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาก่อนที่ต่อมาเนี่ยเขาจะขยายกิจการไปหลายรัฐของอเมริกานะครับแล้วก็เหตุผลที่มีสีเหลืองก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรมากหรอกครับมันเด่นดีครับคือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่นิวยอร์กเนี่ยได้เปลี่ยนรูปแบบระบบขนส่งมวลชนเนี่ยจากการใช้รถม้ามาเป็นรถแท็กซี่สีเหลืองเนี่ยนะครับในที่สุด นะแล้วก็ได้เกิดคำว่า the modern street scene นะครับซึ่งก็เป็นภาพ ของความ civilized ของนิวยอร์กก็มีไอ้แท็กซี่สีเหลืองนี่เป็น background อยู่ตลอดนะฮะก็ทำให้การเดินทางในนิวยอร์กเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้น วันนี้เนี่ยผมเดินรอบเมืองไปหลายกิโลนะฮะจริงๆเวลาไปเดินอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ชอบที่สุดก็คือเดินไปเรื่อยๆนะครับเดินได้ทั้งวันนะฮะวันหนึ่งสองสามหมื่นเก้านะครับดูชีวิตผู้คนนะฮะน่าเบื่อก็ นั่งกินกาแฟนะครับสัมผัสพวกวัฒนธรรมสถาปัตยกรรมของโครงสร้างต่างๆนะครับเช่น อย่างที่นิวยอร์กเนี่ย Saint Patrick's Cathedral เนี่ยเป็นอะไรที่สวยมากเนี่ยแล้วก็ตึกใหม่ๆที่อยู่กับตึกเก่าๆอะไรเงี้ยคือมันมีอะไรที่แบบเราไม่คุ้นเคยต่างๆนานาพวกนี้เนี่ยนะครับก็พวกนี้เติมเต็มประสบการณ์การท่องเที่ยวได้ดีที่สุดเลยนะครับแล้วผมคิดว่านี่แหละคือคุณค่ามากๆเลยของการไปต่างประเทศนะครับ คลิปหน้าเรายังอยู่กับนิวยอร์กซิตี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับและสวัสดีครับ